สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือโคมไฟสปอตไลท์นะครับโซลาร์เซลล์ของ LAMPTAN รุ่น ORA นะครับ รุ่นนี้เนี่ย ผมจะบอกเลยว่าเป็นสปอตไลท์แบบพกพาประจำปีนี้เลยครับ เพราะว่าเจ๋งมากๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้ ชาร์จ power bank ก็ได้ ตัวตัวเขาเป็น power bank ก็ได้ แล้วก็ชาร์จ USB ก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญคือแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยอึดสุดๆ แล้วเขาอเนกประสงค์มากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันก่อนนี่หน้าตาเขาดีขนาดของเขาอยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ ความสว่างเขาอยู่ที่ ห้าพัน ลูเมน สุดยอดไหม เป็นสินค้านะครับ LAMPTAN เนี่ยเป็นสินค้าของคนไทยนะทำมาเพื่อคนไทยในราคาที่จับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ดูดิหน้าตากระทัดรัดดูดีมากเลยน้ำหนักเนี่ยกำลังดีเลยไม่หนักเกินแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป ข้างหลังจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะชาร์จไฟบ้านก็ได้หรือว่าจะเอาไปตากแดดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ได้ สามารถตั้งเป็นขาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแขวนไว้แม่ค้าช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะ ตอนนี้ผมขายให้เยอะมากเลยคือแม่ค้าทุเรียนนะครับเขาบอกว่าไฟไอ้ดวงแบบกลมๆธรรมดาเนี่ยมันสว่างไม่พอโชว์ทุเรียนไม่สวยนะครับ เลยจะเอาไฟอย่างเงี้ยไปโชว์ครับแขวนไว้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ส่องลงมาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีสวิตช์ตรงนี้มีสวิตช์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสองช่องจะเป็นช่องอ่า power input ก็คือเอาเวลาเราจะชาร์จเขาเนี่ยเราก็ชาร์จช่องนี้นะครับ ตรงนี้จะมีไฟบอกนะครับว่า ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแค่ไหนแล้วจะเห็นไฟกระพริบกระพริบเห็นไหมครับ ถ้าเต็มมันจะขึ้นสี่ขีดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง power output หรือว่าเป็น power bank นะครับ เราสามารถถ้าเกิดแบตโทรศัพท์มือถือเราหมดนะครับ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างในเนี่ยเขาบรรจุแบตเตอรี่เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับสี่ก้อนนะครับ ขนาดก้อนละ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับสี่ก้อนเนี่ยก็ปาไปเท่าไหร่หนึ่งประมาณ หมื่น กว่ามิลลิแอมป์นะครับ ใหญ่มากนะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยเปิดนี่เปิดโอ้โหสว่างไหมสว่างไหมโชว์ของมันไง สว่างมากถ้าเกิดไม่ชอบสีนี้นะครับ กดสวิตช์ใหม่อีกทีหนึ่งจะได้เป็นแสงสี warm นะครับ แสง warm ถ้าไม่ชอบแสง warm นะครับ กดใหม่จะได้เป็นแสงสี cool white นี่ cool white cool white ก็คือเป็นการเป็นแสงที่ผสมผสานกันระหว่างขาวกับ warm แค่นี้ยังไม่พอนะครับเขาตัวเขาเองเนี่ยยังเป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ นี่เป็นไฟกระพริบนะครับ ติดไว้ที่รถก็ดีนะครับเผื่อมีเหตุอะไรก็เอาไปติดไว้นะครับ จะได้เห็นหรือว่าถ้าเกิดต้องการให้ร้านเราเด่นนะครับ ให้รถขับผ่านไปผ่านมาแล้วมองเห็นนะครับ ติดอย่างนี้ก็ได้ คนก็มองโอ้โหข้างในมีอะไรเนี่ยก็เห็นเราขายของใช่ไหมเจ๋งมากหรือว่าเพื่อนๆที่จะเอาไปแบบเป็นแคมป์ก่อสร้างอะไรเงี้ยนะครับ ต้องการให้คนแบบหลบทางก็ได้นะครับ พูดถึงแคมป์ก่อสร้างอ่าถ้าเกิดกดอีกทีหนึ่งจะดับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ สว่างจ้าเลย เอาไว้ส่องทำงานนะครับส่องทำนู่นทำนี่ สว่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยสว่างถึง ห้าพัน ลูเมนเลยนะครับ ที่บอกไปนะครับ สามารถตั้งท่านี้ก็ได้ ตรงนี้สามารถปรับความแข็งของขาได้นะครับ ปรับได้เลยนะครับ เท่าที่เราต้องการ ตัวนี้จะมีตะขอมาให้ด้วยนะครับ สามารถแขวนได้ ผมอยากจะบอกว่ามันอเนกประสงค์จนไม่รู้จะอเนกประสงค์แค่ไหนคือเหมาะมาก แล้วที่สำคัญนะครับ ที่บอกไปว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาใส่มาสี่ก้อน ก้อนละ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ มันทำให้มันอยู่ได้อึดมาก เขาเนี่ยเปิดทิ้งไว้เงี้ย เปิดได้อยู่ อ่า เปิดไว้ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเลยนะ ยี่ห้ออื่นเนี่ยเปิดได้ไม่ถึง สี่ ชั่วโมงก็จะดับไปนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยเปิดทิ้งไปเลยครับ แปด ชั่วโมง ขายของจนเก็บร้านแล้วไฟก็ยังติดอยู่เลยนะครับ ถามว่าถ้าเกิดไฟสว่างเกินไว้แสบตาหรี่ได้ไหม หรี่ได้อีก รุ่นนี้หรี่ได้อีก หรี่ยังไงครับ กดอย่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้ นะไฟก็จะเบาลงเบาลงเบาลงเห็นไหมครับ หรี่ได้ทุกสีนะ สี warm นี่ถ้าเกิดต้องการให้มันเบาลงนะครับ เราก็แค่กดปุ่ม มันนี่ปุ่มเดียวแล้ว ถ้าเกิดผมกดค้างไว้เนี่ยมันก็จะหรี่ลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่ามันหรี่ลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเปิดอีกทีหนึ่งเปิดไปสีอื่นก็จะเป็นแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอยากจะหรี่เราก็กดหรี่ไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยหรี่กันนะ เขาก็ชอบแบบแรงๆ แต่ว่าเขาก็ทำเผื่อไว้ไง เผื่อไว้ก็เผื่ออยากจะหรี่อะไรเงี้ย เจ๋งไหม ข้างหลังเนี่ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อย่างที่บอกเลยเพื่อนๆ สมมติหิ้วเข้าไปในป่งในป่าอะไรเงี้ย แล้วมันไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับ มันเป็น power bank ในตัวด้วย แล้วก็ชาร์จแบตด้วย อ่า แบต แบตด้วยแสงแดด แล้วหลังจากนั้นเราก็อยากจะชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไร เราก็มาชาร์จตรงนี้ เป็น power bank ในตัว อันเนี้ยของ LAMPTAN ออกมาเนี่ย เหลือเชื่อนะ ดีขนาดเนี้ย ราคาไม่ถึงพัน ดีมากเลยราคาหลักร้อยเอง แก้วนี่ใสกิ๊ก แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น ไอ พี หกสิบหก ครับ ไอ พี หกสิบหก แปลว่าตัวเนี้ยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตากแดดตากฝนไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยแสงดีมาก แสงแบบสว่างแบบเหลือเชื่อ ขนาดแบบ ห้าพัน ลูเมนนะครับ สว่างมากๆเลย เปลี่ยนสีได้นะครับ เป็น power bank เยอะเยอะเยอะ อันเนี้ยเยอะมาก ต้องจัดแล้ว ผมว่าต้องจัดแล้ว เพื่อนๆต้องจัดแล้ว เหมาะไหม มีไฟแบตเตอรี่บอกสถานะ ภายในกล่องก็จะมีตัวโคม แล้วก็มีสายชาร์จของตัวเขาให้อันหนึ่งนะครับ ก็สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ร้านไฟฟ้าลี้ท่งเม้งของเรานะครับ มีเก็บเงินปลายทาง จัดส่งสินค้าทุกวันนะครับ มีคลิปวิดีโอบอกวิธีใช้ทุกอย่างนะครับ เราเนี่ยเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการอย่างถูกต้องนะครับ ของบริษัท LAMPTAN นะครับ ของที่เราขายนี่ก็ราคาถูกที่สุดเลยครับ ในท้องตลาดนี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็เข้ามาซื้อที่ร้านเลยก็ได้ เพราะว่าตัวร้านเราเนี่ยเรามีตัวร้านเป็นหลักเป็นแหล่งจริงๆเลยนะครับ บริการเต็มที่นะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมฟลัดไลท์ขนาด สามร้อย วัตต์ โซลาร์เซลล์แบบพกพาได้ของ LAMPTAN นะครับ ค่าไฟเป็นศูนย์นะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟเลย เอาไปเพื่อนๆเอาไปครับ เอาไปขายของ เอาไปขาย โอ้ เอาไปแบบทำได้เยอะอะ ทำงานกลางคืนนะครับ เอาไปส่องสัตว์ เอาไปตั้งเต็นท์อะไรเงี้ยได้หมดเลย หรือว่าติดไว้ในบ้าน ติดไว้ในรถก็ดีนะครับ เวลาไฟดับหรือว่าต้องการแสงสว่างที่สว่างๆนี่เราก็เปิด ชอบแสงอะไรเราก็เปิดนะครับ แรงมากเลย สว่างมากเลย ประทับใจ ประทับใจ <laughs> ผมชอบมากเลยรุ่นนี้ อยากจะบอกเลยว่าเป็นโคมไฟแห่งปีเลยนะเพื่อนๆ ชอบ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมีนะครับ ราคาไม่แพง แบตเตอรี่อึดทน แล้วก็ของคนไทยเราเองนะครับ ใช้เลย ฟันธง ขอบคุณครับ